งานติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะครับ ลูกค้าติดตั้งเป็นฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกนะครับ รุ่นเซรามิก ไทเทเนียม แล้วก็มีรุ่น เซรามิก Midnight นะครับ ให้เลือกก็คือเป็นโทนสีดำ กับโทนที่ออกดำมันนะครับ เป็นฟิล์มที่มีคุณสมบัติมืดนอกสว่างในนะครับ มี สามระดับความเข้มให้เลือกนะครับ สี่สิบ หกสิบ และ แปดสิบ นะครับ อันนี้คือให้ชม บุคลิกของรถนะครับ ด้านข้างกับด้านหลังลูกค้าติดเป็นความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในรถมองออกมาเหมือนฟิล์มความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของในซีรีส์ทั่วไปนะครับ ด้านหน้าลูกค้าติดเป็นความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในรถมองมา ประมาณฟิล์ม ห้าสิบ หรือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาชมด้านหลังกันครับ ก็จะเป็นลักษณะมืด เข้มอย่างนี้นะครับ งานการติดตั้งนะครับ รับประกัน เจ็ด ปี ให้ชมมุมมองด้านในนะครับ ที่เรียกว่ามืดนอกสว่างใน อ่า อันนี้สำหรับกระจกบานหน้านะครับ แล้วก็กระจกด้านข้างจะเข้มขึ้นมานิดนึง อันนี้ที่เรามองออกไปนอกรถนะครับ ใสเคลียร์นะครับ แต่ฟิล์มเพิ่งติดตั้งเสร็จ ได้ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวรอฟิล์มแห้งและเซ็ตตัวนะครับ แห้งและเรียบตึง สนใจงานติดตั้งกับเรานะครับ ซึ่งมีฟิล์มมาตรฐาน ทั้ง สาม เอ็ม Lamina Hi-Kool นะครับ แล้วก็แยกเป็นซีรีส์รุ่นต่างๆนะครับ ให้เลือกเล่นตามงบประมาณของลูกค้า Autotech CarDesign อยู่ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตรงกันข้ามกับปตท.สาขาวนารมย์ หมายเลขติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด ห้า เก้า เก้า หก สาม สาม และ ศูนย์ หก สาม หก สี่ เก้า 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 ห้า หก ยินดีให้บริการนะครับ ร้านหาง่ายนะครับ เป็นศาสตร์สีเหลือง สวัสดีครับ